สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาคุณภาพชีวิต ลงพื้นที่ดำเนินการติดตามการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ตามแผนงาน โครงการงบเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ก่อนดำเนินการแจกจ่ายพันธุ์สัตว์ อาหาร และยาเวชภัณฑ์ โดยได้ดำเนินการติดตามกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 5 ราย ดังนี้ 1 นางรสนะอาแว 2 นายมะดิง 3 นางรอกิยอ 4 นางแอบิดอ 5 นายแวฮามะ ผลการดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนแล้วเสร็จ ณ บ้านท่ากำชำ หมู่ 1 บ้านท่ายามู หมู่ 3 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี จบข่าว สริปะมะลีอ่าน